สวัสดีค่ะ หลายๆ คนนะคะก็ยังเขียนมาหาแม่นิ่มกันอยู่ว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะคะ แม่นิ่มจะบอกว่าตอนนี้นะคะ ลูกเพจของแม่นิ่มนะคะ ประสบความสำเร็จคลิปแบบไหนรู้ไหมคะ คลิปทำมาหากินแบบชาวบ้านเรานะคะ หรือคลิปธรรมชาติสวยๆนะคะทำให้มันเป็นรูปแบบ ภาคดีๆนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะว่าเราทำมาหากินอะไรแบบไหนถ่ายดีๆนะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะทำยังไงก็ลองไปส่องช่องนี้ดูนะ ช่องนี้นะคะเขาทำทั้งเพจแล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะ จะบอกว่ารายได้เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเนาะลองไปดูเขานะคะว่าเนี่ยเขาทำแบบไหนแม่นิ่มจะบอกว่าเราอยู่บ้านต่างจังหวัดนะคะ บ้านเราเนี่ยมันมีอะไรที่เราสามารถที่จะถ่ายแล้วก็เอามาเผยแพร่เยอะแยะไปนะคะ ลองไปดูคลิปคนอื่นๆนะคะ ที่เขาทำแนวทำมาหากินหรือว่าแนวทำอาหารก็ได้ลองไปดูเขานะคะ ว่าเขาทำยังไงแล้วเราก็ลองเอามาทำแบบนั้นดูนะคะ ไปดูเขาแล้วมาทำตามเลยก็ได้ เพราะบางคนก็ยังงงๆอยู่บางทีก็ไปฟังคนนู้นมาว่าทำแบบนี้ไม่ได้ตัดต่อเดี๋ยวจะไม่มีคุณภาพ แม่นิ่มจะบอกว่าคลิปเราอะค่ะมีคุณภาพทุกคลิปเลยนะคะ เราตัดต่อไม่เป็นเราก็ลงไปถ่ายช็อตแล้วก็ลงเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปเจออะไรที่น่าสนใจเราสามารถจะใช้กล้องรีวของเขาแล้วก็ถ่ายแล้วก็เอามาลงเลยก็ได้ ไม่ต้องไปคิดมากค่ะ บางคนนะคะถ่ายปุ๊บลงปั๊บบางคนได้ 10 ล้านก็มีนะ ที่เห็นเห็นเนี่ยเยอะแยะกันแล้วนะคะ ลองไปทำดูกันค่ะ